เมื่อมาถึงกลางบึง น้ำนิ่งสนิทจนน่ากลัว แต่แล้วผิวน้ำก็เริ่มปั่นป่วน ร่างของรากษสค่อยๆลอยขึ้นจากความมืดมิด ผมที่เปียกชื้นยาวสยายไปทั่วผิวน้ำ ดวงตาแร่งก้ำจ้องมองมาที่เอกอย่างอาฆาต แก แกกล้าดียังไงถึงกลับมาที่นี่ เสียงของรากษสดังขึ้นในความคิดของเอก มันไม่ใช่เสียงเพลงไพเราะอีกต่อไป แต่มันคือเสียงหวีดร้องแห่งความเจ็บปวด เอกรีบโยนสร้อยสังวาลปลอมลงไปในน้ำ รากษสพุ่งเข้าตะครุบสร้อยนั้นทันที มันกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เมื่อรู้ว่าถูกหลอก สร้อยของฉัน แกหลอกฉันแล้ว ขณะที่รากษสกำลังหวาวุ่นกับสร้อยปลอม เอกก็รีบหยิบสร้อยสังวาลทองคำของจริงที่ซ่อนไว้ขึ้นมา แล้วทุ่มค้อนลงไปสุดแรงที่สร้อยเส้นนั้น เพ่ง เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นกังวานไปทั่วป่า สร้อยสังวาลทองคำแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และในวินาทีเดียวกันนั้น ร่างของรากษสก็สลายหายไป กลายเป็นเพียงควันสีดำที่จางหายไปในความมืด บึงน้ำกลับคืนสู่ความนิ่งสงบอีกครั้ง